คุณเคยรู้สึกไหมว่ากําลังถอยหลังเข้าครองทั้งที่ทําตามกฎทุกอย่างทนทํางานหนักอดทนกับเจ้าน่ายเพื่อเงินเดือนขึ้นปีละครั้งอดออมประหยัดทุกทางเท่าที่จะทําได้มันชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณกําลังทํางานกับระบบที่จะนําพาไปสู่ความสําเร็จทางการเงินแต่บางอย่างไม่เข้าทา่ากฎที่ว่านี้มันชักไม่ชอบกฎระบบต่างๆกลับล้มเหลวคุณชักหน้าไปถึงหลังเรื่องก่าวไปข้างหน้าแล้วไม่ต้องพูดถึงกเกษียณแล้วลืมไปได้เลยทุกวันนี้ก็แค่รอดไปวัน ผูอยากสร้างความมั่นคงทางการเงินและความมั่งคัง่งแต่มันก็ไม่เป็นผลแล้วที่เล่นตามกฎมาตลอดมันจะพาเราไปถึงไหนหากคุณเปลี่ยนแปลงมุมมองเสียใหม่เปลี่ยนค่านิยมบางอย่างเปลี่ยนกฎเกณฑ์ไปบ้างคุณก็จะพบว่ามันมีอีกกฎหนึง่งที่เหมาะกว่าสําหรับคนที่อยากจะรวยในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินนักลงทุนและนักเขียนผู้ประสบความสําเร็จโรเบิร์ตคิโยสกิ จะมาให้ข้อมูลที่จำเป็นให้คุณมีแผนการสร้างและขยายระดับความบ้างขั้งอย่างได้ผลจริงคิโยสกิเป็นนักเขียนถี่อ่ดับขายดีของนิวยอร์กไทม์มีผลงานเช่นพ่อรวยสอนรูปและเรื่องอื่นๆนานเขียนของเขาสร้างยอดขายมากกว่า20ล้านเล่มทั่วโลกวันนี้คิโยสกิจะมาแบ่งปันแนวคิดที่พลิกโฉมธุรกิจของเขากับคุณในลักษณะเดียวกับที่พ่อรวยเคยแบ่งปันกับเขานี่จะเป็นข้อมูล ที่คุณใช้เปลี่ยนแปลงชีวิตจากการทํางานเพื่อเงินไปสู่การให้เงินทํางานเพื่อคุณข้อมูลที่จะนําอิสรภาพมาสู่คุณได้เรื่องราวของพ่อรวยสอนลูกเป็นเรื่องของพ่อสองคนที่มีค่านิยมต่างกันและให้คําแนะนําที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงซึ่งไม่มีเจตนาที่จะลบหลู่หรือเสียดสีค่านิยมของใครนะครับเพียงแต่ว่ายกความแตกต่างให้เห็นกันเท่านั้นตัวอย่างเช่นพ่อจงผมมักจะสอนว่าตั้งใจเรียน ทำกาแนั้นให้ดีหางานดีๆทำทำงานหนักเข้าไว้ใช้จ่ายอย่างประหยัดรู้จักเก็บออมอย่าสร้างหนี้แล้วก็มีแผนเกษียณอายุที่ดีนั่นคือสิ่งที่พ่อจนสอนผมแต่พ่อรวยกับสอนผมว่าลมันมีทางรวยจากการทำแบบนั้นหรอกเพราะไม่มีใครรวยได้จากการทำตามแผนนั้นแต่คุณก็คิดว่าการรู้จักเก็บเงินเป็นวิธีสร้างเงินไม่ใช่หรือ ถ้าคุณพิจารณาค่าของเงินในระยะ40ปีก็จะเห็นว่าเงินมันถูกออกแบบในเชิงเศรษฐศาสตร์ให้มีมูลค่าลดลงทุกๆปีแล้วคุณจะมานั่งเก็บออมสิ่งที่ลดค่าลงทุกปีไปทําไมและนี่ก็มีความหมายสําหรับคนที่หวังพึ่งแผนเกษียณอายุว่าหลังจากวันที่เราเกษียณอายุไปค่าของเงินจะลดลงเรื่อยๆในขณะที่ค่าครองชีพกลับสูงขึ้นพ่อรวยผมบอกว่านี่เป็นคำแนะนําที่ไม่เข้าท่าและนี่เป็นเพียงค่านิยมที่ต่างกันแต่นี่มันขัดกับทุกอย่างที่เคยได้ยินมานะครับ ภาพที่สําคัญมากๆที่พ่อรวยแสดงให้ผมดูตอนที่ผมยังเด็กๆคือแผนภูมิที่เรียกว่าแผนภูมิเงินสีด้านแต่ละด้านจะแสดงให้เห็นถึงคนแต่ละประเภทที่ประกอบเป็นขึ้นเป็นประชากรของโลกธุรกิจพ่อรวยบอกว่าในโลกธุรกิจมีคนที่จัดอยู่ในกลุ่ม E ซึ่ง E หมายถึง Employee หรือลูกจ้างและพวกลูกจ้างนี้เองที่เราสามารถระบุพวกเขาได้จากค่านิยมหลักของพวกเขาในฐานะลูกจ้างไม่ว่าเป็นประธานบริษัทหรือพันธโรงพวกเขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คำนั้นก็คือพวกเรามองหางานที่ปลอดภัยมั่นคงและมีสวัสดิการดีๆนั่นคือสิ่งที่จะไห้พวกเขามาเป็นลูกจ้างเพราะค่านิยมหลักของเขาคือความมั่นคงอีกพวกหนึ่งในสี่พวกคือเจ้าของธุรกิจหรือพวกที่เป็นนายตัวเองที่เรียกว่า s e l f e m p l o y อยหรือกลุ่ม S และอีกก็เช่นกันนะครับพวกเขามีคำกล่าวเหมือนกันว่าถ้าอยากทาให้มันดีก็ต้องทําเอง S หมายถึงโซโล่ครับพวกศิลปินเดียวชอบทำอะไรเองคนเดียวที่อยู่ทางด้านขวาของเงินสีด้านคือพวกบี และสิ่งที่พ่อรวยเ่ยถึงก็คือ B ก็คือ Big Business ธุรกิจขนาดใหญ่หรื Bill Gates. อบิลเกตฟอบบอกว่าธุรกิจขนาดใหญ่คือพวกที่มีพนักง,งาน500คนขึ้นไปคำกล่าวพวกเขาต่างกันไปพวกเขากล่าวว่ามองหาระบบงานดีๆเครือข่ายดีๆและหาคนเก่งๆมาช่วยทำธุรกิจพวกเขาต่างจากพวก S ตรงที่พวกเขาไม่อยากเข้ามาบริหารด้วยตัวเองแต่ต้องการจ้างคนเก่งๆมาบริหารแทนและส่วนที่ 4. ของเงินสีด้านก็คือพวกไคือ I มาจาก i ินเ s สเตอร์หรือนักลงทุน และนี่คือพวกที่ให้เงินทำงานแทนพวกเขาคนกลุ่มนี้คือพวกที่หาคนอื่นมาทำงานให้ส่วนพวกนั้นก็คือพวกที่ทำงานให้คนอื่นรวยในช่วงต้นๆของชีวิตผมพ่อจนของผมนั่นแหละที่บอกผมว่ารู้ไหมโรเบิร์ตลูกควรเรียนหนังสือหางานดีๆทำดังนั้นค่านิยมหลักของพ่อจนของผมก็คือการเป็นลูกจ้าท่านต้องการงานที่มั่นคงการเลื่อนตำแหน่งและเงินเดือนที่สม่ำเสมออะไรตนองนั้น และพ่อรวยของผมก็อีกนั่นแหละที่พูดว่ารู้ไหมรอบร์ตถ้าลูกอยากจะรวยลูกต้องเรียนรู้วิธีสร้างธุรกิจซึ่งมันเป็นสิ่งที่เข้าท่าสําหรับท่านที่จะทํางานหนักเพื่อสร้างธุรกิจอะไรที่คุณเป็นเจ้าของมันเป็นอะไรที่คุณถ่ายทอดตกทอดให้ายาาด,ดุลหลังได้ในขณะที่พ่อจนของผมสอนให้ทางานหนักพ่อรวยก็สอนว่าทําไมต้องทํางานหนักกับสิ่งที่คุณไม่มีวันเป็นเจ้าของและอาจจะทุกไล่ออกทุกเมื่อและนี่เป็นค่านิยมที่แตกต่างกันอีกประการหนึ่ง พ่อรวยแนะนําให้ผมเรียนรู้วิธีจะเป็นเจ้าของธุรกิจและเป็นนักลงทุนและนี่แหละครับก็คือความแตกต่างที่สําคัญในด้านนี้ของด้านเงินสี่ด้านคนพวกนี้ทํางานเพื่อความมั่นคงพวกเขาทํางานเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพในอีกด้านหนึง่งค่านิยมที่พวกเขาต้องการก็คือพวกเขาต้องการอิสระภาพพวกเขาไม่ต้องการที่มารับจ้างทํางานอีกต่อไปพวกเขาไม่อยากต้องทํางานไปตลอดชีวิต แต่นั้นความงดงามของการสร้างธุรกิจและการเรียนรู้การลงทุนคือสร้างรายได้ที่ไม่ต้องออกแรงทํางานหรือ Passive Income คือคุณทางานหนักเพียงไม่กี่ปีแรกแล้วก็มีรายได้หลั่งไหลเข้ามาถึงคุณอย่างไม่จบสิ้นไปตลอดชีวิตแล้วจากธุรกิจต่างๆมากมายคุณจะเลือกธุรกิจประเภทไหนละ่ะเหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกธุรกิจเครือข่ายให้เป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบ <c oughs> ก็เพราะบริษัทเหล่านี้จะทํางานร่วมกับคุณเพื่อสร้างทักษะทางธุรกิจให้คุณและสร้างให้คุณร่ารวย หมายเราเลือกว่ามันไม่ใช่เงินที่ทําให้คุณรวยนะครับจะมนเป็นทักษะทางธุรกิจและนี่คือเหตุผลว่าทําไมมันจึงเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบใช้เวลานานเท่าที่ต้องการเพื่อให้ได้ทักษะในการทาําเงินเป็นทักษะที่ใช้ได้ช่วชีวิตอีกประเด็นหนึ่งคือการลงทุนที่ต่ำมากไม่มีที่ไหนเลยครับที่สามารถเริ่มต้นธุรกิจด้วยเงินไม่กี่ร้อยไม่กี่พันบาทแถมยังได้ทักษะธุรกิจด้วยสําหรับคนที่ต้องการย้ายจากซีกซ้ายมาสู่ซีกขวาผมแนะนําให้เข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายคุณสามารถเริ่มต้นได้นนราาาคตต้ททุี่่ํ และนี่คือเหตุผลที่ผมแนะนำให้ทุกคนหันมาพิจารณาธุรกิจเครือข่ายถ้าหากคุณอยากสร้างธุรกิจอย่าง Microsoft ก็คงต้องใช้เงินนับร้อยนับพันล้านแต่ธุรกิจเครือข่ายให้โอกาสคุณเริ่มต้นโดยการลงทุนที่ต่ำพวกเขาก็ยังอดทนกับคุณใช้เวลาให้กับคุณเพื่อย้ายฝั่งมอีอฝั่งนี้และเหตุผลที่เป็นเวลาเป็นสิ่งที่สําค,ค,ค,คัญสําหรับคนส่วนใหญ่ก็เพราะมันต้องใช้เวลาที่จะเปลี่ยนค่านิยมหลักนั้นและที่สําคัญกว่านั้นก็คือเมื่อคุณใช้เวลาไปแล้วประมาณ1ปี2ปีหรือ5ปี ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ทันทีที่คุณเห็นคุณค่าที่เป็นคุณค่าหลักของด้านนี้มันก็ไม่มีอะไรมาหยุดคุณได้อีกแล้วละครับทุกวันนี้ผมไม่มีวันกลับไปทํางานอีกแล้วหาไปทําไมล่ะครับผมขออยู่ด้านนี้ดีกว่าอยู่สร้างบริษัทจ่ายภาษีน้อยๆทําไปได้มากๆแต่คุณแจสําคัญก็คือคนคนนั้นจะต้องเปลี่ยนค่านิยมจากพ่อจนมาสู่ค่านิยมของพ่อรวยและนี่คือสิ่งในความโดดเด่นของธุรกิจเครือข่ายพวกเขาให้เวลากับคุณ พร้อมด้วยการลงทุนที่ต่าทางานไปกับคุณจนกว่าคุณจะย้ายมาด้านนี้สาเร็จทรัพย์สินอย่างหนึ่งที่คนเราสร้างได้คือสร้างธุรกิจมันเป็นสิ่งที่ฉลาดที่คนเราพึงกระทําแต่เขาบอกกันหรอว่าทํางานเป็นมนุษย์เงินเดือนเป็น้นทางสู่ความสําเร็จที่แน่นอนหลายปีมาแล้วผมตัดสินที่จะไม่เป็นมนุษย์เงินเดือนอีกต่อไปผมสร้างคุณค่าได้น้อยกว่าจาได้ไหมครับว่าพ่อจนผอมจนว่าให้เรียนหนังสือหางานดีๆทําไม่ว่าจะเป็นงานราชการหรือบริษัทใหญ่ แต่พ่อรวยกับสอนผมว่าจะไปทุ่มเทกับสิ่งที่ไม,ม่มีวันเป็นของเราไปทําไมเราเอาตำแหน่งไปขายก็ไม่ได้งานของเราไปตกทอดไปสู่ลูกหลานก็ไม่ได้การไปลูกจ้างจึงดูไม่เข้าท่าเลยสําหรับผมราะว่ามันดูเข้าท่ากว่าจะสร้างธุรกิจล้วก็จ้างคนอื่นมาทํางานเหตุผลในประการหนึ่งก็คือคุณไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยในฐานะลูกจ้างเช่นคุณอาจจะถูกไล่ออกได้ทุกเมื่อหรือทุกวันนี้มีสิ่งที่เรียกว่าการควบรวมกิจการที่บริษัทหนึ่งไปซื้อกิจการจากบริษัทหนึ่งดังนั้นคุณอาจจะเป็นพนักงานชั้นยอดของบริษัทคุณ อกบริษัทหนึ่งที่เข้ามาซื้อกิจการอาจจะเปิดคุณก็ได้แต่เดี๋ยวก่อนมันฟังดูเข้าทีจนเกือบเ,เกินความจริงนี่มันเป็นพวกแผนรวยทางลัดอีกหรือเปล่านี่ไม่ใช่สูตรรวยทางลัดแน่นอนครับคุณไม่สามารถทํามันสาเร็จเวยงข้ามคืนมันต้องใช้เวลาผมจําตอนแรกๆที่ผมย้ายจากด้านซ้ายไปอีกด้านหนึ่งนั่นมันหลายปีมาแล้วตอนที่ผมลาออกจากงานและผมต้องอาศัยรายได้าจากบริษัทที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อเลี้ยงตัวเองหลังนั้นผมตึงเข้าใจความกลัวนี้ดี สิ่งสําคัญที่ต้องจดจำมาไว้ก็คือมีคนอยู่สองพวกในโลกนี้พวกหนึ่งคือพวกที่จะบอกคุณว่าคุณไม่มีวันทําสําเร็จหรอกและก็มีคนอีกแบบนี้มากมายที่ผมรู้จักทั้งเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องที่พูดว่าแกมันโง่อย่าไปทาอะไรแบบนั้นส่วนพวกที่สองคือพวกที่พูดว่ารวยไปเลยคุณทําได้ไม่ต้องกังวลอะไรเราจะช่วยคุณดังนั้นสิ่งที่สําคัญคือการให้การสนับสนุนเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องจุดเด่นของธุรกิจเครือข่ายก็คือ พวกเขาจะให้การสนับสนุนกับคุณเป็นการส่วนตัวนานที่สุดเท่าที่จะเำ็ปต้องใช้จนกว่าคุณจะสามารถย้ายจากด้านซ้ายมาสู่ฝั่งพ่อรวยได้แต่เราคิดเสมอนะครับว่าการได้เป็นเจ้าของกิจการของตัวเองเป็นการใช้ชีวิตอย่างที่ใฝฟฟ่ฝันหนึ่งในความท้าทายของการเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระก็คือการเป็นนายของตัวเองเป็นศิลปินเดี่ยวอย่างพวกคุณที่อยู่ในกลุม่มเอสคุณอยู่แบบตัวคนเดียวทําทุกอย่างด้วยตนเองในขณะที่พวกฝั่งดีจะเป็นส่วนในของทีม จะต้องพึ่งพาทีมของคุณและเชื่อใจทีมของคุณดังนั้นปัญหาของการเป็นพวกกลุ่มเอก็คือสมมุติว่าคุณเกิดประสบอุบัติเหตุรายได้ของคุณก็หยุดลงสมมติว่าถ้าอายุมากขึ้นและไม่ได้ออมเงินไว้พอเพียงที่จะเกษียณนั่นหมายความว่าคุณอาจจะต้องทำงานไปตลอดชั่วชีวิตเพราะคุณไม่มีอะไรที่จะพึ่งอาศัยได้ไม่มีทีมที่คุณจะพึ่งได้เลยดังนั้นปัญหาประการเึ่งขอบพวกกลุ่มเอสก็คือคนส่วนใหญ่กล่าวไว้ว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจที่สุดการทำงานคนเดียวนั่นคือคุณอยู่คนเดียวอยู่ลําพังจรริงๆนะคับ ส่วนตัวผมพอใจที่จะพึ่งทีมากกว่าพวกเขาเพึ่งผมได้แล้วผมก็พึ่งพวกเขาได้มันรู้จะเป็นหนทางที่ฉลาดนะแต่การเปลี่ยนแปลงก็เป็นเรื่องยากและต่างรู้ดีนะครับว่าโลกได้เปลี่ยนไปแล้วบางครั้งสิ่งที่ยากที่สุดคือการเปลี่ยนตัวเองในฐานะที่มีคนอายุเป็นคนที่มีอายุมากคนหนึ่งผมก็รู้ว่ายิ่งแก่ตัวก็ยิ่งติดกับวิธีดเดิมๆและนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ธุรกิจเครือข่ายมอบให้ผู้คนและนี่แหละทำให้มันเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบ พวกเขาเปิดโอกาสให้คุณใช้เวลาได้เต็มที่ในการปรับเปลี่ยนภาวะทางความคิดอารมณ์ร่างกายเท่าที่จําเป็นในการย้ายจากฝั่งซ้ายมาสู่ฝั่งขวาของพ่อรวยผมคิดว่านี่เป็นเรื่องใหญ่เป็นสิ่งที่เอื้อเฟื้อมากเป็นแนวทางที่อดทนมากในการที่พวกเขาสนับสนุสน,นให้คุณในช่วงที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณดังนั้นจงระลึกไว้เสมอนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงมักสร้างความหนักใจเสมอแต่บางครั้งก็จําเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงแต่หากคุณรู้ว่ามันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว ังนั้นธุรกิจเครือข่ายอาจจะเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับคุณก็ได้ธุรกิจเครือข่ายอาจจะเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับคุณขอรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายที่ดีจากผู้ที่ให้ BCD นี้แก่คุณ